สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Mitsu สตราด้า L 200 นะคะ รถยนต์ปี 96 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะคะ ราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะล้อแม็กสวยๆนะคะฟูลแม็กไลเนอร์กระบะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพคือโอเคเลยนะคะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยความร้อนปกติน้ำไม่ดันนะคะ รถขับใช้งานได้เลยนะคะ ทุกท่านเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยไม้สวยๆเลยนะคะ ภาษีพรบปี 62 ยังสามารถต่อกันได้ปกตินะคะ เดือนกรกฎานะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ราคา 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่โพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดดูรถกับเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันได้นะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ